เริ่มก่อนเลยคือเรามาดูคลิปของ KarQ นะครับผม เป็นช่อง KarQ Archives ก็ไปติดตามมาได้นะฮะ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยสำหรับใครฟังภาษาอังกฤษรู้เรื่องนะครับ หรือว่าอยากสนับสนุนต้นทางก็ไปดูคลิปต้นทางนะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมก็จะพูดแปลมาให้ แล้วก็อาจจะมีเสริมความเห็นตัวเองเข้าไปด้วย อ่ะเดี๋ยวพูดถึงสิ่งที่เราจะมาทำใน tier list นี้ก่อน Support Duo คือคู่ Support ไหนอยู่ tier ไหน โอเคไหม เน้นแค่ Support อย่างเดียว ตอนนี้มี Lifeweaver เข้ามาด้วย เพราะฉะนั้นมันก็จะมีคู่ Support เพิ่มเข้ามาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ ตอนนี้มีอยู่ ห้า tier ด้วยกัน tier แรก Great and Flexible ก็คือดีมากและยืดหยุ่นได้อะส่วน tier ที่ สอง คือดี Good tier ที่ สาม คือ not bad ก็ไม่ได้แย่เล่นได้ tier ที่ สี่ คือ situational ต้องมีการเล่นที่ถูกต้องไม่งั้นอาจจะถึงความตายได้ง่ายๆ คู่ support ที่มัน heal น้อยๆอ่ะคือ situational แน่นอน เพราะว่าถ้าคุณเล่นไม่ดีหรือว่าคุณไม่รู้วิธีการเล่นที่ถูกต้องอ่ะมันยังไงมันก็ heal ไม่ทัน สุดท้ายนะครับคือ suboptimal but can still work มันต่ำกว่าที่ควรจะเป็น คือมันไม่ใช่ค่าเฉลี่ยด้วยซ้ำมันต่ำกว่าค่าเฉลี่ย แต่ก็อาจจะยังพอได้ พูดถึง situational อีกนิดนึงนะครับ คือ situational ปกติแล้วอะถ้าเป็นระดับสูงอะเขาจะเล่นกันได้ แต่บางทีถ้าเป็นระดับกลางๆ หรือว่า rank solo queue rank ไม่สูงมากเงี้ย หลักๆเลยคือเราพูดถึง metal rank ก็คือ bronze ถึงแบบ diamond หรือ master เลย มันก็อาจจะมีปัญหาถ้าคุณเอาไปเล่น เช่นอะไรยกตัวอย่างง่ายสุดคือแบบ Brigitte Zen อย่างเงี้ย ถ้าเล่น Brigitte Zen ใน rank solo อ่ะคือแบบยากมากหนึ่งคือมัน heal ไม่ทัน ถูกไหม ถ้าแทงเลือกมันเป็นตัวที่แบบไม่เหมาะสม ปกติคือมันต้องเล่นตัวที่แทงไม่ต้องการ heal มากถึงจะ work situational คือประมาณนี้นะครับความหมาย คลิปนี้สนับสนุนโดย Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมโอสองได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน หรือช่องทาง ไลน์ Official at richman shop นอกจากนี้ยังมีบริการเติมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือบัตรเติมเกมคุ้มๆ ไม่ว่าจะ Roblox Riot Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์อาทิบัตร Grab Line Tinder เติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมดีๆ ติดตามเพจ Richman Shop ใน Facebook ไว้ได้เลย จะช้อปปิ้งที่ Shopee อย่าลืมแวะเข้ามากดลิงก์ Personate ช้อปปิ้งสินค้าใดก็ได้ใน Shopee ลิงก์อยู่ใต้คลิป คู่แรกครับ Ana Baptiste heal หนักทั้งคู่ เพราะฉะนั้นแล้วมันแทบจะพูดได้เลยว่า ulti มันจะแย่งกันเองแน่นอน เขาก็เลยเอาไว้อยู่ not bad ปกติแล้วถ้าเราสังเกตใน Overwatch League มันจะไม่มีทีมไหนที่เล่นแบบนี้ Ana จะมี Nano Boost เร็วๆก็ก็มีช้า เพราะว่า Baptiste แย่ง heal อย่างเงี้ยเออ Baptiste จะมี mirror เร็วๆ จะมี window เร็วๆ ก็มีช้าเพราะว่า Ana แย่ง heal อย่างเงี้ยแต่ถามว่าถ้ามันจะเล่นในสมมติ solo rank แล้วเป็น metal rank ด้วยคือ rank ไม่สูงเนี่ยเล่นได้ไหมเล่นได้เพราะว่าอะไรเพราะว่า heal ก็หนัก Ana ก็ heal หนัก Baptiste ก็ heal หนักมี skill ช่วยเพื่อนด้วย Ana มี nade มีหลัก Baptiste มี heal หมู่แล้วก็มีอมตะ เรื่องการช่วยเพื่อนคือค่อนข้างโอเคไม่ได้แย่เลย คู่ต่อมาคือ Ana Brigitte นะครับ Ana Brigitte อันนี้มันเป็นคู่ที่เราเห็นได้ชัดว่ามันเก่งในตอนนี้ แล้วเราก็จะเห็นด้วยว่า Overwatch League หลายทีมก็มีการหยิบ comp นี้มาเล่นในบางด่านเนาะเก่ง แล้วก็ ค่อนข้างยืดหยุ่น Brigitte เนี่ยมันช่วยอนาได้ดีมาก ยิ่งเป็นด่านที่แบบมี high ground เยอะๆ ยกตัวอย่างง่ายๆก็แบบจริงๆ Paraiso point แรกเงี้ยอนา Brigitte คือค่อนข้างจะเล่นง่ายเลย แล้วยิ่งตอนเนี้ย Brigitte ได้ buff rally มา หมายความว่าถ้าคุณเอาตัว dive มา dive Brigitte หรือว่า Brigitte ยืนคู่อนาแล้วคุณจะ dive support เงี้ยกด rally ปุ๊บ stun ได้จังหวะหนึ่งแน่นอน ยังไงก็ขัดคุณได้ แต่ถ้าเขารู้อยู่แล้วเขาอาจจะจริงๆ มันไม่จำเป็นต้องยืนด้วยกันด้วยซ้ำไง เพราะว่า Brigitte สามารถโยนขนมให้อนาจากระยะไกลได้ หมายความว่าคุณต้องเลือกว่าคุณจะไป dive Brigitte หรือคุณจะไป dive อนา พอเลือกเสร็จปุ๊บ สมมุติคุณเลือก dive อนา Brigitte ก็ heal อนาได้จากระยะไกล ถ้า dive Brigitte อนาก็ heal Brigitte จากระยะไกลได้ แล้ว Brigitte ก็มี skill พุ่งโล่เพื่อหนีด้วย คู่อนาคิริโกะ อันนี้ผมว่าทุกคนน่าจะตอบเองได้เลย ก็คืออยู่ Great and Flexible แน่นอนนะครับ เห็นเยอะมากบ่อยมาก เป็น สอง ตัวที่ heal ค่อนข้างพึ่งได้ แต่ถ้าเป็นอนาคิริโกะเนี่ย มันจะเปิดให้คิริโกะสามารถไปทำอย่างอื่นได้มากขึ้นนะพูดงี้แล้วกัน แล้วอนาก็อาจจะเน้นโฟกัส heal ไป ต่อมาคืออนากับ Lifeweaver ถ้าเราพูดถึงระดับสูง ผมว่าคือมันก็ work ได้แต่ว่าถ้าเป็นระดับสูงจริง ผมว่ามันน่าจะอยู่แบบไม่แย่ หรืออาจจะเป็น situational ด้วยซ้ำแต่โอเค ถ้าพูดถึงในระดับทั่วไปอ่ะอยู่กู๊ดเลย ถามว่าทำไม KarQ บอกว่าพูดในแง่ของการ heal อนาเป็นตัวที่ heal เราต้องยิงให้โดนถูกไหมหมายความว่าถ้าคุณยิงไม่โดนผลลัพธ์ก็คือเพื่อนได้ heal บ้างไม่ได้ heal บ้าง ถ้ามี Lifeweaver เข้ามา Lifeweaver เวลา heal อ่ะมันล็อกเป้า heal ได้ แล้วช้าแล้วก็ปล่อยช้าแล้วก็ปล่อย แล้วมันวิ่งไปหาเพื่อนเอง มันก็เลยมาช่วยเติมเต็มตรงที่อนาเนี่ยบางครั้ง heal ไม่โดนอ่ะ Lifeweaver ก็มาช่วยเพิ่ม อีกเรื่องหนึ่งก็คือ Lifeweaver มี skill พาอนาขึ้น high ground อันนี้มัน work สำหรับทุกตัวแหละถ้าพูดแต่ว่าโอเคอนาเป็นหนึ่งในตัวที่ไม่มี skill เคลื่อนที่ คุณต้องไปเดินอ้อมขึ้นบันไดที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะกว่าจะขึ้นมาถึงข้างบนก็คือใช้เวลาพอสมควร เพราะฉะนั้นแล้วถ้ามี Lifeweaver อาจจะแบบโยนบัวให้เพื่อน แล้วก็ดึงเพื่อนขึ้นมาอะไรเงี้ยมันก็ง่ายนะครับ ถ้าพูดในกรณี Metal Rank KarQ คงลืมได้ว่า Lifeweaver rank เวนนี่มันไม่สนอนาด้วยซ้ำอนาหลายคนไม่ขึ้น high ground ด้วยซ้ำ เออว่ะเฮ้ยเราลืมเหตุผลนี้ไปได้ยังไงวะ Metal Rank อานากับ Lifeweaver มันจะขึ้น high ground ไหมนี่คือคำถามที่สำคัญมาก เออว่าเราลืมคำถามนี้ไปได้ยังไง สมมติว่า Gold Platinum ผมจากที่ดู replay มาค่อนข้างเยอะ ผมสังเกตว่าคนไม่ค่อยขึ้น high ground แล้วอีกอย่างก็คือคนไม่ค่อยสนใจ support ที่เล่นคู่กันด้วย หมายความว่า Lifeweaver ไม่น่าจะพาอานาขึ้น high ground หรือต่อให้พาอานาขึ้น high ground เดี๋ยวอานาก็จะลงข้างล่างเอง โดยไร้เหตุผล คือมันเกิดขึ้นได้น่าจะบ่อยเลยอะพอฟังดูแล้วนั่นนั่นก็คือยิ่งเป็นเหตุผลให้มันต้องลงมา คือมันไม่ควรจะอยู่กู๊ดอะมันควรจะอยู่แบบ not bad อานาลูซิโอนี่เป็นคู่ที่ basic มาก เมื่อก่อนสมัยที่ support ยังน้อยอะนะอานาลูซิโอนี่คือฮอตฮิตมาก แต่ว่าโอเค ตอนนี้ support มันเยอะขึ้นก็เลยแบบเอออานาก็ไปจับคู่อย่างอื่นลูซิโอก็ไปจับคู่กับอย่างอื่นมากขึ้นนะครับ แต่ถามว่าอานาลูซิโอยัง work ไหม คำตอบคือมันก็ยังดีอยู่นะ เพราะว่าลูซิโอก็เป็นตัวที่ช่วยเพื่อนได้ดี ช่วย support อีกคนได้ดี แล้วก็มี speed พาเพื่อนวิ่งไปนู่นวิ่งไปนี่ถูกไหมใช้เล่นกับ comp ประเภทแบบไลฮาร์ดเล่นกับลามาตาเมยอะไรพวกเนี้ยส่วนอานาแน่นอนคือลูซิโอ heal ไม่ทันอยู่แล้ว มันต้องมี heal หนักตัวหนึ่งประกบกัน แต่สำหรับระดับที่ไม่สูงมากก็KarQ บอกว่าเอาไว้ not bad ไม่แย่ แต่ถ้าถามผมผมว่าอย่างน้อยมันควรจะอยู่ดีอะ ulti อานาอย่างเงี้ยเป็น ulti aggressive ไปแล้วลูซิโอก็เก็บ Sound Barrier ไว้เป็น ulti defensive อย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างจะเข้ากันได้มาก เวลาอานาโดนไล่อย่างเงี้ยมีผลักช่วยมี speed พาหนีได้ คู่ต่อมาคืออานาเมอร์ซี่อานาเมอร์ซี่อันนี้ไม่ค่อยมีอะไรให้พูดเยอะเพราะว่าส่วนหนึ่งคือ metal rank คนเล่นเมอร์ซี่กันเยอะเนาะเมอร์ซี่หลักๆก็คือ heal เรื่อยๆเรื่อยๆ จูงสายไว้ก็พอแค่นั้นเอง เน้น heal ดี พี เอส แล้วก็ heal support อีกคน ส่วนอานาก็อาจจะแบบ pocket tank ไปก็เล่นง่ายๆ ไม่ต้องคิดอะไรมาก คู่ต่อมาครับอานามอยล่าอา นามอยล่าKarQ ให้อยู่ good ถามว่าดีไหมมันก็ อ่ะส่วนหนึ่งคือถ้าเล่นอาณามอยล่าเนี่ยเวลาอาณาเล่นอ่ะมันจะไม่ต้องไปห่วงมอยล่าเยอะให้มอยล่าเล่นแบบจะไปอยู่มึงจะไปทำอะไรก็เรื่องของมึงเอออาจจะแบบช่วย ดี พี เอส บ้างช่วยแทงบ้างก็ว่าไป แล้วอานาก็เน้นช่วยคนที่แบบมอยล่าช่วยไม่ได้ก็คืออาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลแล้วมอยล่า heal ไม่ถึงหรือว่าคนที่แบบลอยในอากาศแล้วแบบมอยล่ามัน heal ไม่ได้อะไรเงี้ยเมื่อกี้KarQ มีพูดถึง buff ด้วยว่า Coalescence สามารถกด phase กลาง Coalescence ได้แล้วไอจุดอ่อนเวลาใช้ ulti มันหายไปของมอยล่านะครับคือถ้าพูดถึงความสามารถตัวมันก็มันก็ดีขึ้นนะแต่ว่าถ้าในภาพรวมก็คือข้อจำกัดมันก็ยังค่อนข้างเหมือนเดิมก็คือมอยล่าข้อจำกัดคือ heal เพื่อนไกลๆไม่ได้แล้วก็ไม่มี burst อานาเหมือนมากลบจุดอ่อนตรงนี้ด้วยจริงไหมจริงแหละอานามี burst มาช่วยก็คือมี nade boost heal เพื่อนได้แล้วก็มี nano boost นะ save เพื่อนได้อย่างเงี้ยก็คือมี burst เอาไว้ช่วยเพื่อนแต่ถ้าถามผมผมว่าจริงๆแล้วการเล่นอานาแล้วคู่กับ support ตัวอื่นที่แบบสามารถช่วยเพื่อนได้เหมือนกันก็อาจจะดีกว่ามอยล่าอยู่ดีอา KarQ ให้อยู่ tier good นะแต่ถ้าเป็นผมผมอาจจะให้ว่าไม่แย่ต่อมาคืออนาเซนอันนี้เป็น combo ที่เราเห็นได้ค่อนข้างบ่อยเป็น combo ที่เก่งด้วยแต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาอยู่นิดหน่อยคือถ้าเราโดนได้หนักมากอนาเซนอาจจะไม่ไหวมันอาจจะต้องแบบยืนไกลมากเกินไปจนช่วยเพื่อนไม่ได้อะไรเงี้ยคือปัญหามันมันก็มีของมันอยู่เพราะฉะนั้นมันขึ้นกับสภาพ map พอสมควรแล้วก็ขึ้นกับสภาพ comp ศัตรูด้วยนะครับอนาเซนก็เลยโดนจัดให้อยู่ tier good แต่ถ้าถามผมผมโคตรอยากให้มันขยับไปอีกอะ <laughs> แต่โอเคก็เข้าใจว่าแบบมันไม่ได้ยืดหยุ่นขนาดนั้นอนาเซนข้อดีคืออะไรคืออนาก็เน้น heal หนักไปเซนก็มี heal เรื่อยๆแล้วก็ damage หนักมากคือมีทั้ง damage มีทั้ง heal หนักแล้วก็มี ulti ไว้ save เพื่อนด้วย ulti aggressive ulti defensive เซนมีทานอนามีนาโนสมมติเราพูดถึง comp poke ระยะไกลอย่างเงี้ยที่ support ต้องคอยช่วยทำลายโล่ด้วยอะไรเงี้ยอาจจะพูดถึงฮาวาน่า point แรกเงี้ยอนาเซนก็คือก็ไม่แย่เออก็ไม่แย่เลย ต่อมาคือแบปติสบิกิตเมื่อกี้นะครับถูกจัดให้อยู่ไม่แย่อันนี้ผมว่าก็ก็น่าจะไม่แย่ได้มั้งคือเอาจริงต้องพูดเลยว่าไม่เคยเห็น <laughs> แต่ถ้าถามถ้าเราลองนึกถึงวิธีการเล่นคือมันจะต้องเป็นยังไงก็อาจจะต้องเป็นแบบแท้งประเภทที่ยืนพื้นเราเป็น comp แบบอาจจะมี เอ่อ ดี พี เอส ที่สามารถไปล้วงได้แล้วเอา heal จากการปาขนม Brigitte ก็พอ เช่น Tracer อะไรเงี้ย ถ้าลองคิดดูมันก็มันก็ไม่ได้แย่นะ แต่ถ้าพูดถึงการเล่นแทงที่ยืนพื้นนะส่วนใหญ่ก็ต้องมีลูซิโอเพื่อเอา speed ไปโถมศัตรูถูกไหมพอเล่น Baptiste กับ Brigitte มันเลยกลายเป็นว่าเอา speed หาย ก็เอาไว้อยู่ไม่แย่แล้วกันคือถ้าจะเล่นมันก็คงเล่นได้แหละ คู่ต่อมาคือ Baptiste Kiriko อันนี้ก็เป็นคู่ที่เราไม่ค่อยเห็นเยอะเท่าไหร่เหมือนกัน คือถ้าจะหยิบ Baptiste Kiriko จริงๆ ถามว่ามัน work ไหมโอเคมันมี heal พอแน่นอนทำ damage ทำได้ไหม Baptiste ก็ทำ damage ได้เรื่อยๆอยู่แล้ว ส่วนคิริโกะก็ก็โอเคไม่ได้แย่ แต่แค่อาจจะพังโลยากหน่อย จะเล่นจริงๆ ต้องเล่นประมาณไหน มันก็อาจจะต้องเป็นวิธีการที่ Baptiste คอยเน้น heal tank คอยเน้น heal แผงหลัง คอยเน้น heal เพื่อนไป แล้วก็ยิงสลับ ดี พี เอส ไปด้วยเนาะ ส่วนคิริโกะเนี่ยอาจจะไปหา off angle เล่นเลย ไปฉีกหามุมเล่นด้วยตัวเอง ไม่ต้องแบบอยู่กับ Baptiste แล้วคอย heal เพื่อนก็ได้เออคู่ต่อมาคือ Baptiste กับ Lifeweaver อันนี้เป็นคู่ที่เอาจริงก็ไม่ค่อยเห็นเหมือนกัน ส่วนหนึ่งคือ Lifeweaver มันเป็นตัวใหม่ด้วย เราก็เลยยังไม่ค่อยเห็นด้วย แล้วมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นด้วย ทีนี้ถ้าพูดถึงวิธีการเล่นส่วนหนึ่งคือมีอมตะ Baptiste แล้วก็มี skill Life Grip ของ Lifeweaver คือหมายถึงว่ามันสามารถ save เพื่อนได้ สอง จังหวะ ถ้าคุณใช้ สอง skill นี้ ถ้าถามผมนะ คือ Baptiste คิริโกะมันก็ทำได้ เออเรื่องการ heal หลักๆ ผมว่าก็ต้องเป็นแบปเหมือนเดิม แต่โอเคเจ๊บัวก็ heal ได้เรื่อยๆ อาจจะช้าหน่อย ไม่ได้แย่มาก แต่ก็ไม่ได้ดีมากเช่นกัน ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเจอตัวล้วงหนักๆ มันอาจจะมีปัญหาเหมือนกันก็คือสอง sup เนี้ยมันต้องช่วยกันเองแล้วจะช่วยกันยังไงได้บ้าง ถ้าเป็นเจ๊บัวโดนอาจจะบอกว่าขึ้น Petal Platform แล้วก็ไปลอยอยู่กลางอากาศ แล้วก็แบบหดหัวหลบ แล้วแบบติดก็อาจจะมีการแบบเอ้ยกระโดดขึ้นไปข้างบนแล้วก็ฮิวสักจึกหนึ่งสองจึกอะไรอย่างงี้ คู่ต่อมาคือแบบโอแบบลูซิโอนี่เป็น comp ที่เมื่อกี้เราพูดถึงไปนิดนึง ก็คือแบบ Brigitte เมื่อกี้ใช่ไหมที่เราบอกว่าถ้าจะเล่น comp แบบยืนพื้นแล้ววิ่งใส่ศัตรูเป็น death ball อะไรเงี้ย มันควรจะมีลูซิโอเพื่อพาเพื่อนไปไหนมาไหนด้วย ปกติแล้วอ่ะคนจะเล่น comp นี้กัน คือเขาไม่หยิบหรอกแบบ Brigitte เขาจะหยิบแบบลูซิโอมากกว่า ก็ให้อยู่ good ไป ต้องบอกเลยว่าจริงๆผมอยากให้อยู่ great คือแบบดีมากด้วยซ้ำแต่ว่ามันติดนิดเดียวก็คือมันอาจจะไม่ flexible เท่าไหร่ หมายความว่าสมมุติเราเอาแบบลูซิโอไปเล่นกับ comp dive อย่างเงี้ยมันก็ไม่ work เนาะแทงก็ต้องเป็นแบบโอริซ่าเป็นแบบไลฮาร์ลามาตา คือต้องเป็นตัวยืนพื้นอะแต่ถามว่าเก่งไหมเก่ง แบปเมอร์ซี่แบปเมอร์ซี่อันนี้ผมว่าคงไม่ต้องพูดอะไรเยอะก็ heal สม่ำเสมอต่อเนื่อง แล้วก็แบปติสก็ขึ้น high ground อะไรเองได้อยู่แล้วเมอร์ซี่ก็ขึ้นตามได้นู่นนี่นั่น โดยรวมแล้วคือเราไม่ค่อยเห็นบ่อย แต่ว่าถามว่าแย่ไหมผมว่าคงไม่แย่ ก็อยู่ tier not bad ไปแล้วกัน คู่ต่อมาคือแบปติสมอยล่าพูดถึงปริมาณการ heal มันคล้ายๆกับอนามอยล่าเลยนะ ปริมาณการ heal เฉยๆก็คือมันเยอะมาก แล้วถ้าพูดถึง metal rank ก็คือถ้าสมมุติคุณเล่น support เพื่อ heal มันก็ work อยู่แล้ว มันก็ไม่ได้ต้องคิดอะไรเยอะเนาะถ้าเป็น rank ไม่สูงมาก ส่วนการแข่งแบปติสมอยล่านี่ ไม่มีเลยก็ว่าได้ ต่อมาคือ Baptiste Zen นะครับ อันนี้เป็นคู่ที่ฮอตฮิตพอสมควรเลยนะครับ น่าจะเคยเห็นกันมาบ้าง ถ้าเล่นเจอ map sniper เจอ map ที่มันดันรถยาวๆ ไกลๆ Circuit Royal อะไรเงี้ย ปกติแล้วมันจะเล่นกับ Sigma เออคือเป็น comp แบบ poke ระยะกลางถึงระยะไกล คือ Baptiste กับ Zen เป็น สอง ตัวที่สามารถทำ damage ได้ดี แล้วการยิงโล่เนี่ย damage ก็คือพังโล่ Sigma ได้ดีมากเหมือนกัน ถามว่ามันต้องเป็น comp นั้นอย่างเดียวเลยไหม มันก็อาจจะมี comp ประเภทอื่น เช่นแบบเปลี่ยน Sigma เป็น Ramattra ได้ไหม ก็อาจจะพอได้ แต่มันเป็น Ramattra ไม่มี Lucio หมายความว่าถ้าคุณจะเล่น Ramattra แล้วเป็น Bap Zen นะ แปลว่าฝ่ายตรงข้ามจะต้องเป็น comp ที่ไม่มี Lucio เหมือนกัน เพื่อให้เขาไม่สามารถ speed ถอยได้ คือ Ramattra มันสามารถกด shift แล้วมันจะวิ่งเร็วขึ้น ก็เอาไว้วิ่งไล่ศัตรูแบบไม่มี Lucio มันก็มันก็ทัน ถ้าศัตรูแบบไม่ได้ไม่ได้มี Lucio พา speed ถอยอะถ้าแท้งเราเป็นตัวที่ต้องการเข้าประชิด แต่เราไม่มี Lucio แล้วเขามีเนี่ย มันจะกลายเป็นว่าเราอะเข้าประชิดเขาไม่ได้สักที เพราะเขา speed ถอยได้ตลอด แต่ถ้าอย่างกรณีเนี้ยถ้าเราพูดก็คือ เอ้ยถ้ามันไม่มี Lucio อะเราก็ไม่ต้องมีก็ได้ปะวะ เออ เพราะว่าเนี่ยมันแค่ metal rank คือ rank ก็ไม่ได้สูงมาก แล้วแบบทุกคนมาโซโล่ไง คือแบบมันคงไม่ได้มีการสื่อสารอะไรชัดเจนขนาดนั้นอยู่แล้ว ฉะนั้นการเล่น Bap Zen มันก็ไม่แย่เลยนะครับ ไม่แย่เลย damage คือหนักมาก แล้วเรื่องการ heal มันก็ไม่ได้แย่อยู่แล้ว Zen ก็คือแปะ orb ไปใช่ไหม Baptiste ก็คือมี heal มีอมตะมี heal หมู่ก็ก็โอเค มันอาจจะยากหน่อยตรงที่ว่าถ้าเป็น ดี พี เอส ที่บินบิน หรือว่า ดี พี เอส ที่กระโดดไปกระโดดมาเงี้ยอ่าต้องพึ่ง heal จาก Zen มากกว่า เพราะว่า Baptiste ก็จะ heal ยาก เพราะฉะนั้นอยู่ tier good ไปเลย heal ดี อันนี้ผมก็ค่อนข้างเห็นด้วย มันอาจจะขยับไป great ได้เลย แต่คล้ายๆแบบ Lucio ครับ คือถ้าเป็น comp ประเภทอื่น เช่น comp dive อย่างเงี้ย มันคงไม่มีใครเล่นแบบเซน บริกโกเหรอ คือบริกคิริโกะเอาจริงเราก็ไม่ค่อยเห็นเนาะ แต่ถามว่ามันเล่นได้ไหมผมว่ามันก็เล่นได้แหละ คิริโกะมันฮิวไกลมากไม่ได้เพราะมันช้า ถ้าเป็นอนาคืออนามันยืนไกลๆแล้วก็บริกมันก็ยืนไกลได้ ถูกไหมแล้วอนามันก็ฮิวจากไกลๆถ้าบริกโดนบริกมันก็ฮิวอนาจากไกลๆถ้าอนาโดน แต่ถ้าเป็นคิริโกะบริกปุ๊บมันกลายเป็นว่าคิริโกะอาจจะต้องยืนใกล้หน่อย เพราะว่าถ้าบริกยืนไกลแล้วคิริโกะจะช่วยบริกมันช่วยยาก กว่ายันฮิวจะไปกว่าแบบสมมติโยน E กว่าจะไปถึงมันก็ต้องใช้เวลาพอสมควรเนาะอาจจะมองว่าเออมันไม่ค่อยฮิตเท่าไหร่ แต่ถ้าถามเรื่องความสามารถว่ามันเล่นด้วยกันได้ไหมผมว่ามันก็ไม่ได้แย่มากนะเออเอาไว้ไม่แย่ก็ดีเป็น safe safe ต่อมาคือบริก Lifeweaver คือบริก Lifeweaver ผมว่ามันเป็นคู่ support ที่ heal ค่อนข้างต่ำทั้งคู่นะ จากที่เราเห็นคือ Lifeweaver มันต้องชาร์จหนึ่งวิ heal ได้ หกสิบห้า หน่วยต่อครั้ง หมายความว่าโดยทั่วไปถ้า Lifeweaver จะเล่นได้ เราควรจะมี support อีกคนเป็น support ที่ heal หนัก ยิ่งเป็น rank ที่ต่ำด้วย ผมว่าการที่มี heal พอไว้ก่อนมันน่าจะ safe กว่า แล้ว rank ต่ำๆมันก็เล่นง่ายๆ ถูกไหมคือ ถ้าสมมุติว่าเราไม่คิดอะไรเยอะมันก็คือการโฟกัสแทงเรายิงตัวเล็กๆ ไม่โดน ยิง support ไม่ได้ ยิง ดี พี เอส ฝั่งนู้นไม่โดน เรายิงแต่แทงไปเรื่อยๆ แล้วถ้าคุณเล่น Brigitte กับ Lifeweaver ผมว่าคุณ heal tank ไม่ทันด้วยซ้ำสุดท้ายคุณจะต้องดึงแทงกลับมา หมายความว่าคุณก็น่าจะเสีย space ไป ถ้า Brigitte เล่นข้างหน้ากับ tank หมายความว่าถ้าคุณจะดึง tank Brigitte จะเหงาอยู่ข้างหน้าแล้วก็ตายหา ยิ่ง rank ต่ำๆด้วย แล้วมัน heal น้อยขนาดนี้ผมว่าไม่น่าไหวอะ KarQ บอกว่ามันไม่แย่ ถ้าสมมติ Lifeweaver เจ็บอะ Brigitte อาจจะปาขนมให้แล้ว Lifeweaver ก็แบบเออขึ้นไปหลบ high ground แล้วก็อยู่เนียนๆแป๊บนึง แต่ประเด็นคือถ้าคุณอยู่เนียนๆแป๊บนึงอย่างนั้น แล้วคุณไม่โผล่มา heal เพื่อน จังหวะนั้นก็คือเพื่อนก็ไม่มี heal เหมือนกันนะ แล้วเพื่อนมันยืนได้ยังไงอะถ้าถามก็คือผมว่า Brigitte กับ Lifeweaver ควรจะอยู่ situational คือมันต้องเล่นตัวที่แบบอาจจะไม่ต้องการ heal เยอะด้วยซ้ำอะหรือต้อง heal ตัวเองได้ หรือต้องไปเก็บยาได้อะไรเงี้ยอ่ะคู่ต่อมา Brigitte Lucio Brigitte Lucio เราจะเห็นมันฮอตฮิตมากตอนที่ Junker Queen skill ตะโกนมันโกง เด้งเลือดเพื่อนแรงมาก เด้งเลือด ร้อย ตอนนี้โดน nerf เหลือ ห้าสิบ แล้วก็ลดเวลาด้วย การจะเล่น Brigitte Lucio ได้ ความหมายคือคุณอะอยากจะเข้าไปตบตบเขาอะอยากจะเข้าไปให้ถึงเขาแล้วก็ตบตบเขาถูกไหมให้ Brigitte heal ได้ให้ Lucio เอา speed พาเพื่อนไป Junker Queen ก็ไปยิงแล้วก็ไปแบบขวานสับเพื่อดูดเลือดถูกป่ะถ้าเล่นอย่างนั้นแล้ว Junker Queen ตะโกนยังเก่งอยู่ มันจะทำให้จังหวะเพื่อนจะตายเนี้ยมันเด้งเลือดร้อยหนึ่งทันที ต่อให้โดน Ana nade เงี้ยมันก็ยังสู้ต่อได้ยังแต่ว่าตอนนี้คือมันน้อยลงไงหายไปครึ่งนึงอะครับ มันก็เลยค่อนข้างยากแล้วเราก็เห็นแล้วว่าใน Overwatch League ก็ไม่ค่อยมีใครเล่นแล้ว พูดกันตามตรงคือต่อให้เป็น Metal Rank Solo Queue แล้วจะเล่น Lucio กับ Brigitte นะ มันไม่ใช่แค่ situational มันคือ sub optimal เลย มันคือแบบแย่แล้วอะมันคือ <laughs> มันคือมึงไปหา มึงเปลี่ยนสักตัวเหอะขอร้อง คุณดูดิ Brigitte Lucio คุณแค่เปลี่ยน Lucio ไป Ana มันเด้งจาก tier เนี้ยขึ้นไปอยู่บนสุดอะเพราะฉะนั้นเปลี่ยนเถอะครับ จะได้ไม่เป็นภาระทีม ต่อไปคือ Brigitte Mercy Brigitte Mercy อันนี้ผมว่ามีความคล้ายคลึงกัน แต่อย่างน้อย ถ้าพูดถึง Metal Rank อะนะ การเล่น Lucio กับการเล่น Mercy ผมว่าคนส่วนใหญ่จะเล่น Mercy ได้ได้ดีกว่า Lucio เพราะว่า Lucio มันต้องใช้ความความเข้าใจเกมเยอะพอสมควรนะ จังหวะไหนเปิด speed จังหวะไหนเปิด heal ควร amp ตอนไหนอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็น Mercy ใน Metal Rank ก็โยงสาย heal เพื่อนก็พอ แค่นี้มันก็สร้าง value ได้เยอะแหละ เพราะฉะนั้นถ้าถาม Brigitte Mercy แล้วจะเอาไว้ situational คือแบบขึ้นกับสถานการณ์เนี่ย ผมว่าก็โอเค ต่อมาคือ Brigitte Moira คือเราจะบอกได้ว่ามอยล่าเนี่ยเป็น heal หนักก็ได้นะ เออแต่ว่าปัญหาของมอยล่าก็อย่างที่รู้ มันมีระยะจำกัด แล้วก็ปริมาณการ heal ก็จำกัด ไม่มี heal burst ด้วยนะครับ ส่วนนี้อาจจะบอกว่าเออ Brigitte ก็พอได้ไหมการปาขนมเออมันก็อาจจะแบบพอ burst ช่วยได้นิดหน่อย KarQ ก็บอกว่าโอเค ถ้าคุณจะเล่น Brigitte Moira มันอาจจะเป็นกรณีที่ว่าคุณเจอโคตรมหากาพย์ dive แล้วคุณอยาก counter dive คุณเล่น Brigitte Moira แล้วก็มีแบบ ดี พี เอส เป็น Torbjorn สักตัวหนึ่ง เอาไว้กัน Tracer Genji อะไรเงี้ย เวลามันเข้ามาคือมันเล่นยากมาก แต่ก็ต้องพูดเลยว่ามันแทบจะมีแค่กรณีนั้นกรณีเดียวเลยนะ ที่มันพอจะ work ในเมื่อมันมีสถานการณ์ที่มันพอจะเป็นไปได้ก็ให้ไว้ situational แล้วกัน Brigitte Zen อันนี้ผมว่าถ้าคนที่อยู่ Metal Rank แล้วแบบ rank ไม่สูงมากอาจจะไม่เคยประสบด้วยตัวเอง ว่ามันเล่นได้ยังไงวะ แต่ถ้าคุณเคยดูแข่งมาอาจจะเคยเห็นบ้าง Brigitte Zen เป็น comp ที่เล่นได้ ก็คือ Brigitte ยืนช่วย Zen แล้วก็อาจจะคอยปาขนมให้ Tracer เงื่อนไขที่เหมาะสมสำหรับ Brigitte Zen คือต้องเป็น ดี พี เอส ที่ไม่ต้องการการ heal เยอะ เช่น Tracer เป็นต้น อาจจะมี Sombra ด้วยก็ได้ Sombra hack ยาถูกไหมแล้วก็แท้งอาจจะต้องเป็น Wrecking Ball คือไปเก็บยาเอง ไม่ต้องการ heal มาก ทีนี้ถ้าพูดถึง Metal Rank Solo Queue ก็แน่นอนแหละ คือมันค่อนข้างยากที่จะเล่นให้ work ได้ อยู่ situational ไปเลย Lifeweaver Kiriko KarQ พูดว่ามันคล้ายๆ Ana Lifeweaver แต่ว่าเมื่อกี้ถ้าเราพูดถึง Metal Rank ว่าแบบเออ ปกติแล้วคนที่ rank ไม่สูงมากเขาก็ไม่น่าจะขึ้น high ground กันด้วยซ้ำหรือบางทีก็ขึ้นไปแล้วก็ลงมาโดยไม่มีเหตุผล คือยังไม่โดนไล่ high ground นะ แต่ว่าแบบลงแล้ว ก็เลยมองว่าจริงๆแล้ว Kiriko Lifeweaver มันก็มันน่าจะอยู่อย่างมากก็ not bad พอ คือมันเล่นได้แหละ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีอะต่อมาคือ Kiriko Lucio อันนี้เป็นคู่ support ที่แบบเคยเป็น meta อยู่ช่วงหนึ่งเลย แข่งก็ยังน่าจะพอมีให้เห็นอยู่บ้าง มันมีให้เห็นค่อนข้างบ่อย พูดงี้แล้วกัน แล้วก็เล่นกับแท้งได้หลายประเภทด้วย เช่นแบบบางทีก็เล่นกับ Ramattra ด้วย บางทีก็เล่นกับเอ่อ Winston Wrecking Ball Lucio Kiriko ได้ไหมก็ได้ รูปแบบการเล่นหลากหลายมาก แต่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 อย่างที่เราคุยกันไป เมื่อกี้ชาวแชทก็คุยกันอยู่ว่า Metal Rank Lucio มันมีปัญหา เพราะว่า Lucio หลายๆ คนแม่งไม่รู้ว่าควรจะเปิด heal ควรเปิด speed ตอนไหน ต่อให้เปิดรู้จังหวะเป๊ะ เพื่อนก็ไม่สนใจอยู่ดีว่า Lucio จะเปิดอะไรอยู่ อะไรอย่างนี้ คือจังหวะไม่ตรงกันไม่มีการสื่อสารด้วย blah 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 เพราะฉะนั้นแล้วถ้าพูดถึง Metal Rank Solo Queue ผมว่า Kiriko Lucio อาจจะไม่ได้อยู่ข้างบนด้วยซ้ำผมว่ามันอยู่ได้แค่กูแหละ คิริกับอนาเมอร์ซี่คือดีมาก หรือแม้กระทั่งกับมอยล่าก็ยังรอดนะ ดีกว่าคิริลูซิโอไลบิเบอร์ ถ้าเป็นผมผมมองว่าคิริลูซิโอดีกว่าคิริเมอร์ซี่ เพราะว่าในแข่งคิริเมอร์ซี่คือไม่มีประโยชน์แบบคุณสังเกตไหมล่ะว่าเมอร์ซี่ในแข่งมีน้อยมาก เมอร์ซี่ตัวมันมันค่อนข้างจำกัดอะแต่มันก็โอเคแหละ มันก็ไม่ได้แย่หรอก คือมันก็มีโผล่มาให้เห็นบ้างแต่มันน้อย แต่ถ้าเป็นในโอเค Metal Rank อะถ้าพูดถึง Metal Rank ผมไม่เถียง อันนี้ผมยอมผมเห็นด้วย ว่า Kiriko Mercy อย่างที่ KarQ ใส่เนี่ย คือ Kiriko Mercy KarQ เอาไว้ดีมาก ยืดหยุ่น ถ้าถามผมคือ Kiriko Mercy ใน Metal Rank นะแล้ว solo queue นะ ดีกว่า Kiriko Lucio แน่นอน เพราะว่าอย่างน้อยเมอร์ซี่อ่ะ คนเล่นไม่เป็นหรือแบบไม่เก่งมากเงี้ย มันก็จูงสายคนได้ถูกปะมันก็ยังดีกว่าลูซิโอที่แบบไม่รู้ว่าควร heal เมื่อไหร่ ควร speed เมื่อไหร่ ควร amp เมื่อไหร่อะไรเงี้ย ต่อมาคือ Kiriko Moira Kiriko Moira นี้ KarQ เอาไว้ให้ดีเลยนะครับ ถ้าถามผมไม่รู้ว่าผมอยากให้อยู่แค่ไม่ดีไม่แย่ก็พอ เออแต่ก็ก็โอเคเข้าใจ คือจากที่อ่านแชทมาหลาย ๆ คนก็บอกว่าเออใน rank ที่ไม่สูงมากมอยล่ามันมอยล่ามันเล่นง่ายจริง ๆ แล้วมันมันมีผล คืออย่างน้อยมันก็ฮิวโดนมากกว่าคิริโกะด้วยซ้ำในบางครั้ง เพราะว่าคิริโกะใน rank ที่ไม่สูงคือ track heal เพื่อนไม่โดน เพราะฉะนั้นแล้วคิริโกะมอยล่าก็เลยอาจจะอยู่ดี ส่วนหนึ่งคือถ้ามึงกด ulti สองอันพร้อมกันนะแม่งอย่าง work เลย ก็คือ Kitsune Rush เสร็จปุ๊บมอยล่ากด Coalescence มันจะทำให้ Coalescence ทำ damage ได้มากขึ้นเนาะคล้ายๆจีของวินสันนะครับ แล้วก็ heal ได้มากขึ้นด้วย แต่ปัญหาก็คือ เอ้ย คุณใช้ สอง ulti support ใน fight เดียว มันก็อาจจะไม่ค่อยคุ้ม แต่ถ้าสมมุติเราไม่ใช้ ulti สอง support ทำไงได้บ้าง ก็อาจจะเป็น Kitsune Rush อย่างเดียวใช่ไหม แล้ว Moira ก็แบบเล่นใน Kitsune Rush คุณใช้ไอ้ลูกบอลน่ะได้หลายรอบมาก โอเค ถ้าเป็นใน rank ที่ไม่สูงนะ metal rank เนี่ย ผมว่าโอเค พอเข้าใจได้ว่ามันจะค่อนข้างเข้ากันได้นะสำหรับคู่ support นี้ อ่ะเมื่อกี้พูดถึงคิริโกเซนคิริโกเซนอันนี้ค่อนข้างคล้ายแบบเซนอะเออผมแอบพูดไปนิดนึงแหละก็คือมัน work มันเล่นได้ คล้ายๆอนาเซนด้วย แต่ว่าอาจจะมีปัญหาตรงที่ถ้าเราบอกว่าเจอ comp dive หนักๆเซนก็จะเล่นยากมากอืมเวลาเจอ dive หนักๆเซนก็จะเล่นยากมาก ขึ้นกับสภาพ map ด้วย แล้วก็ comp ศัตรูด้วย อันนี้ก็ดูเอาละกันนะครับ แต่ถ้าเป็น comp แบบทั่วๆไปไม่ได้โดนล้วงหนักมากคิริโกเซนก็ work มี damage มี heal โอเค ulti ก็ ulti ก็โอเคอยู่แล้ว ต่อมาคือ Lifeweaver คู่ Mercy อันเนี้ยมันก็เป็นปัญหาอยู่แล้วคือ หนึ่ง คือ heal ก็ไม่ทันด้วยซ้ำสองคืออาสมมติว่าคุณ heal ทัน แต่คุณไม่สามารถไปเล่นแบบ offensive ได้เลย เพราะว่า support สองตัวนี้ damage ไม่มี Mercy ใช้คาถาถ้าจะใช้ปืนก็ต้องเปลี่ยนอาวุธ heal เพื่อนก็ไม่ได้ boost damage เพื่อนก็ไม่ได้ ปืนก็ยิงหวังผลยากอยู่ คงไม่มีใครที่แบบกำลัง poke สู้กันแล้วอยู่ดี Mercy หยิบปืนมายิง คุณไป boost damage เพื่อนดีกว่าไหม ส่วน Lifeweaver ก็อารมณ์คล้ายๆกันไอตอน volley ของมันอะแม้ว่าจะ buff มาแล้วนะไอการกระจายกระสุนอะแต่พูดตรงๆ คือมันก็ไม่ต่างหรอก ถูกไหมล่ะ มันยิงช้า กระสุนก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้น ถ้าอยู่ไกล poke ก็ poke ยาก เพราะฉะนั้นแล้วความสามารถในการไปแบบโจมตีศัตรูอะมันน้อยมากในสอง support นี้ มันต้องเล่นแบบเป็นตั้งรับอย่างเดียวเลยอะ Lifeweaver Mercy ก็เลยอยู่ suboptimal ไปเลย คือ ยาก <laughs> นะ คือต่ำกว่ามาตรฐาน ต่อมาคือ Lifeweaver Moira ไอ้คู่นี้ก็คล้ายๆคู่เมื่อกี้ คือถ้าสมมุตินะว่ามอยล่าเล่นแบบป้องกันอย่างเดียวเล่นแบบเน้น heal ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องทำอะไรมาก มันก็จะกลายเป็นเหมือน Lifeweaver Mercy เลย คือสุดท้ายคุณจะต้องรอเพื่อนทำทุกอย่าง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าจะเล่น Lifeweaver กับ Moira ให้ให้มัน work ได้นะ คืออย่างน้อย Moira ต้องพยายามทำ damage เพราะยังไง Lifeweaver มันทำ damage ได้น้อยอยู่แล้ว มันจะกลายเป็นว่า support แม่งไม่มี damage เลย ทีนี้ถ้าไปดูแบบเออ tank กับ ดี พี เอส เนี่ย ดันเล่นตัวที่ damage ก็ไม่ได้เยอะด้วย กลายเป็นว่า support ก็ไม่มี damage อีกเอาถ้าอย่างนี้คือจบเลย มันก็เลยเป็นคู่ support ที่ค่อนข้างต้องพึ่ง comp พอสมควรว่า comp มันต้องเหมาะสมถึงจะพอเล่นได้นะ ก็เลยอยู่ situational ไป เซน Lifeweaver อันนี้ผมว่าคล้ายๆกับอนา Lifeweaver คืออย่างมากก็คือไม่แย่ อันนี้คือสำหรับผมคืออย่างมากคือไม่แย่เลยนะ เพราะว่าต่อให้คุณจะพาเพื่อนขึ้น high ground ได้ แต่ว่าเพื่อนจะอยู่ไหมอะอันนี้คือเหตุผลเดิมเพราะว่า metal rank อ่ะคนไม่ได้อยู่ high ground กันขนาดนั้นเออแล้วที่สำคัญคือ Lifeweaver เซนเนี่ย heal ต่ำหมายความว่าถ้าแทงเราเล่นไม่เหมาะสม ก็ heal ไม่ทันนะ ฉะนั้น Lifeweaver อนาผมให้อยู่ไม่แย่ แต่ถ้า Lifeweaver เซนผมให้อยู่ situational เลย อ่ะ ต่อไปคือ Lucio Lifeweaver อันนี้เหมือนกับ Mercy Lifeweaver เลย คือแม่งก็ไม่ไหวอะพูดตรงๆ คือ heal ก็น้อย ไอ offensive ก็ก็ยาก คือ damage ก็น้อย Lucio ใน metal rank คุณนึกสภาพมันจะยิงแม่นไหมล่ะ Lucio เป็นตัวละครที่ยิงก็ค่อนข้างยาก ยากกว่าเซนแน่นอนถูกไหมล่ะ ยากกว่าอนาด้วย เพราะอนามันแบบเล็งโดนคุณยังยิงโดนนะ ถ้าคุณ scope แต่ Lucio เนี่ยมันไม่ใช่ คือมัน projectile เพราะฉะนั้น Lucio ยิงก็ค่อนข้างยาก ถ้า metal rank ผมคิดว่า damage จาก Lucio ไม่น่าจะเยอะ ฉะนั้นถ้าเล่น Lucio Lifeweaver หนึ่งคือ heal ไม่พอ สอง คือคุณเล่นแบบ defensive จ๋าคือเล่นแบบตั้งรับมาก เพราะฉะนั้นอยู่ sub optimal ไปเลย คือต่ำกว่ามาตรฐาน เออ แล้วก็อีก combo หนึ่งคือ Lucio Mercy อันนี้ก็อาจจะมีคนหยิบมาเล่นด้วยกัน แต่ก็ต้องบอกเลยว่ามันก็คล้ายกันคือมันก็ไม่ work Lucio Mercy มันก็เหมือน Lifeweaver Mercy เหมือน Lucio Lifeweaver แหละ damage ก็ไม่ค่อยมี heal ก็ไม่ค่อยมี แล้วก็ตั้งรับจ๋าเออ support คือ damage หายไปเยอะมาก ถ้าเล่นคู่นี้ แต่ถ้าเป็น Lucio ใน rank สูงๆ โอเค damage damage เยอะนะ แต่ถ้าเป็น rank แบบ metal rank อ่ะ มันหวังพึ่งยากอ่ะ โอเคปะเพราะฉะนั้นอยู่ต่ำกว่ามาตรฐานไปเลย sub optimal นะครับ Lucio Moira KarQ ให้อยู่ดีมาก แล้วก็ยืดหยุ่นด้วย คือเขาบอกว่ามันบางทีก็เล่นกับ Winston ได้ด้วย บางทีก็เล่นกับ D.Va ได้ด้วย ในบาง map มันอาจจะแคบหน่อย แล้วแบบสอง support ตัวนี้มันตามแทงทัน เพราะว่า heal หลักมาจาก Moira ไง เช่นพวก control point อะไรเงี้ยนะ แต่ถ้าถามผมอ่ะคือแบบที่ยิ่งมัน metal rank ด้วยอ่ะ คือ metal rank คนจะพูดกันว่า Lucio อ่ะเล่นไม่ค่อยดี แต่ว่า Moira เนี่ยมันจะเล่นง่าย เพราะฉะนั้น Lucio Moira ผมเลยมองว่าถ้าเป็น metal rank แล้วโซโล่อย่างมากเลยนะ ก็คือ not bad คือไม่แย่ อย่างมากก็ให้กู๊ดอะเท่ากับ Baptiste Lucio แต่ว่าผมว่ามันไม่มีทางที่จะมาอยู่สูงขนาดนี้ได้ใน metal rank solo queue เนี่ยอ๋อ เอ็น เอ Metal Rank มันไม่ลิงเท่า C ไงเลยพอเล่นได้ อ๋อ <laughs> อย่างนี้นี่เอง เข้าใจแล้ว ต่อไปคือ Lucio Zen ไอ้ Lucio Zen นี่ก็ยังไงดีอะ sub optimal อะผมไม่เถียงเลย อันนี้คือก็ไม่แปลก แต่ผมว่ามันยังดีกว่า Lifeweaver นะ คืออย่างน้อยถ้าเป็น Lucio Zen อะ damage มันยังเยอะ เพราะว่ามี Discord เออ แล้วถ้า Zen ยิงโดนบ้างเงี้ย damage ก็เพิ่มมาถูกไหม แต่ heal อะปัญหาคือ heal คือ heal ไม่พอเลย ถ้าเป็นผมผมอาจจะให้ Lucio Zen อยู่ sub optimal เหมือนเดิม แต่ว่ามันจะอยู่สูงกว่าแบบ Lucio Lifeweaver Lucio Mercy อะอ่ะ ต่อมาเอา Lucio เอ้ย เอา Mercy Moira ก่อน คอนเซปต์อะมันก็คล้ายๆกับ Lifeweaver Moira Mercy ก็ heal เรื่อยๆของมันใช่ไหมมันก็ heal เรื่อยๆของมัน ถ้า Moira เล่นแบบโอเค มันก็อาจจะไม่ได้แย่มาก แต่ถ้า Moira เล่นไม่โอเคอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีปัญหาขึ้นมาเออเพราะฉะนั้นเราเอาไว้ situational แล้วกันขึ้นกับผู้เล่น Moira ด้วย เพราะว่า Mercy มันก็ทำอะไรได้ไม่มากอยู่แล้ว ถ้าสมมุติว่า Moira ก็ไม่ heal อีก แปลว่ายังไงคุณก็ heal ไม่พอ ต่อมาคือ Mercy Zen อันนี้มันจะคล้ายกับ Brigitte Zen คือมันเป็น combo support ที่ถ้าระดับสูงอ่ะเล่นได้ แล้ว comp ต้องเหมาะสมด้วย คือถ้าเป็น Mercy Zen เนี่ยเหมือนเราจะพยายามเอา damage หนักๆ Mercy ก็เน้นบู damage ใช่ไหม Zen ก็ Discord แล้วก็ช่วยยิงโล่อะไรเงี้ย damage หนักมาก แต่ heal คุณจะน้อยมากเช่นกัน ถ้าคุณเล่นคุณอาจจะต้องเล่นแบบ ดี พี เอส ที่เป็น hitscan หรือเป็นตัวที่เหมาะกับ Mercy อ่ะเอออาจจะเป็นแบบ Echo ก็ได้อะตัวบินบินใช่ไหมหรือว่าอาจจะเป็นแบบถ้า hitscan ก็อาจจะเป็น Ashe เป็น Cassidy Sojourn ให้ Mercy Pocket ตัวหนึ่ง แล้วก็ แท้งอาจจะต้องเป็นตัวที่แบบไม่ค่อยกินทรัพยากรเพื่อนเยอะ Sigma ก็พอได้แต่ Sigma ก็ต้องเล่นเป็นนะคือ Sigma ก็ต้องเล่นแบบวน cooldown เป็นอ่ะก็อยู่ situational ไปเพราะว่าถ้าเป็น rank ไม่สูงมากแล้วโซโล่ด้วยก็ปัญหาก็เหมือนเดิมครับคือมันไม่รู้วิธีการเล่นหรือว่ายิงไม่โดนด้วยซ้ำอะไรเงี้ยอ่ะสุดท้าย Moira Zen Moira Zen ผมว่ามันน่าจะอยู่แบบ suboptimal หรือว่าอย่างมากก็ situational อ่ะมันอาจจะมี heal พอถ้า Moira แบบ heal บ้างอะไรเงี้ยนะแต่ผมว่ายังไงมันก็น่าจะ situational อะคือมันอาจจะได้อะแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยดีอะพูดงี้ละกันงั้นเอาไว้กลางๆก็ได้อะไม่แย่ไม่แย่เออแต่ผมว่ามันไม่ work เว้ยคืออย่างมากสุดเลยก็คือ situational คือแบบขึ้นกับ comp อะแต่เผลอๆผมอยากให้อยู่แบบ sub optimal ด้วยซ้ำ <laughs> มันยากที่จะทำให้มันได้ผลโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Support Duo Tier List Season สี่ อันนี้เป็นการแปลความเห็น KarQ เพราะฉะนั้นผมต้องบอกเลยว่า KarQ ไม่ได้เล่นเซิร์ฟสี่แล้วก็ไม่ได้เล่นเซิร์ฟเกาหลีด้วยความเห็นเขาไม่เหมือนเราอันนี้ไม่แปลกต้องบอกเลยว่าเราคิดเห็นต่างกันได้แต่พยายามพูดกันด้วยเหตุผลนะถ้ามีคอมเมนต์ก็คุยกันดีๆได้เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากคืออย่ายึดติดกับ tier list สุดท้ายแล้วมันจะมีสถานการณ์ที่เหมาะสมกับ support แต่ละคู่อย่างที่ผมพูดไป situational เช่น Big Zen อ่า Mercy Zen อย่างเงี้ยมันก็มีสถานการณ์ที่ work ได้เพราะฉะนั้นแล้วบางครั้งคุณอาจจะเจอแบบนั้นก็ได้ไม่มันไม่ได้หมายความว่ามันเล่นไม่ได้เออแล้วบางครั้งมันดีด้วยซ้ำแต่ว่าสถานการณ์มันแค่ต้องถูกต้องโอเคไหมถึงเวลาเล่นจริงก็ลองพิจารณาเอาด้วยตัวเองอันนี้ก็เป็นเรื่องของประสบการณ์เป็นเรื่องของแบบการดู comp ว่ามันควรจะมีตัวประเภทไหนเข้ามาละกันจบ